สวัสดี เราแวะมาทักทายแป๊บหนึ่ง เราจะไปถ่ายซีนต่อไปต่อแล้ว ตอนนี้ยังคง ไม่มีอะไรทำนั่งรอเวลาอ่านบทรอกัน ใดๆคือง่วงมากเลยตอนนี้นะฮะ พี่พี คิดถึงก็เดินกลับห้องมา ง่วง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  ง่วงมากอันยองครับ นี่เราจะมานั่งอยู่ในห้อง ไม่มีที่ตั้งกล้องถือไปก็ได้ ใครไปรับไปส่งคุณพ่อครับ ทำไมต้องมาไลฟ์เวลานี้เพราะว่าว่างครับ <laughs> หน้าเสร็จพอแล้วค่ะอ๋อยังไม่ถึงคิวผม ตื่นตื่นตื่นทั้งหมดเดี๋ยวบ่ายสองไปอ่านต่อละ ง่วงเหมือนกันพากันไปนอนดีกว่า Oh my god ง่วงมากหน้าสดสดขอแต่งหน้านิดหน่อยแต่งเบาๆง่วงอยู่ดีนะฮะ ไว้พอนะครับจะสอบเอเลเวลแล้วสู้ๆนะครับ ผมอยากเร็วมากไปค่ายรอดออีกรอบอย่างได้โอ้ยโดนแน่ๆรอบนี้ไม่รอดแล้ว รอบนี้ไม่รอดแล้วครูไม่ปล่อยแล้วโดนแน่ๆ หล่อแปลกๆแต่หล่อมากเอ๊ะหล่อแปลกๆหล่อแปลกๆคือยังไงนะ วันนี้ตื่นกี่โมงวันนี้ตื่นตีสี่ ตีสี่40เป็นอะไรที่ ไม่ชอบเลยการตื่นเช้านะ คือปกติก็ เอ๊ะพี่พีส่งคำขอมาทำไมพี่พีเดินกลับห้องมาเดี๋ยวโดนหน้าเซ็ตด่า <laughs> เดี๋ยวจะไปละ ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงไปแล้ว เหนื่อยมากเลย ใช่ครับ <laughs> พี่พี เดินกลับห้องมาไม่ต้องไปหรอกนะเสร็จมาอยู่กับผม แต่ผมยาวเร็วจริง ยอม มาแป๊บเดียวเองนะใช่เดี๋ยวจะไปอ่านบทต่อละ ตอนนี้ว่างอยู่นิดหน่อยว่างอยู่แป๊บเดียว จะไปอ่านบทต่อ พูดแล้วก็หยิบมาเตรียมอ่าน นี่ก็คือ บทนะครับเป็นปึก พี่สัญญาสวัสดีครับ วันนี้ เน่ แค่แบบแป๊บเดียวก็ยังไม่ทันได้แบบ ทำเลยคือเริ่มถ่ายตั้งแต่ 9 โมงเช้าเพิ่งได้พักตอนเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งคือเกือบบ่ายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปอ่านบทแล้วนะครับทุกคน สู้ๆใครสอบก็สู้ๆนะครับ A level ไม่ว่าจะสอบ SAT สอบ A level อะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไปเตรียมตัว ถ่ายกันแล้วนะครับ spoil สิตั้งอยากดูแล้วไม่ spoil ไม่ spoil แล้วกินข้าวเที่ยงยัง กินเพิ่งกินเมื่อกี้นะครับอิ่มมากครับซื้อกาแฟมาแก้ว ต้องกินกาแฟเพราะว่าหน้าแบบไม่ไหวแล้วง่วง เพราะด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ห้างนะจริงๆ ถ่ายซีนในห้างแต่ก็ร้อนอยู่ดี ไปละ ไปดีกว่าไปอ่านบทแล้ว บ๊ายบาย นี่คือบทนะ สู้ๆนะ ไปละ เสียงเปลี่ยนแล้ว <coughs> ไม่เปลี่ยนแค่แบบพูดเสียงเบาๆถ้าเสียงพูดคนปกติมันจะดังเกินไปไปละบ๊ายบาย สู้ๆครับ บาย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  เดี๋ยวเลิกแล้วถ่ายลง story ให้ดู <laughs> เลิกประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับบ๊ายบาย